สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่ติดตามช่อง Love Thailand ที่เคารพทุกท่าน กระผมตาวันนี้มีเรื่องราวดีๆในแบบฉบับคนบ้านๆมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอย่างต่อเนื่อง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังครับ เรื่องที่จะเล่านี้เป็นเมตตาธรรมจากครูบาชัยวงศ์หรือครูบาชัยวงศาพัฒนาแห่งวัดพระพุทธบาทห้วยต้มจังหวัดลำพูนพระอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่งของแผ่นดินธรรม ครูบาชัยวงศ์ท่านเป็นศิษย์ของครูบาเจ้าศรีวิชัย ตนบุญผู้ยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดิน ครูบาชัยวงศ์ท่านมีเมตตามากโดยเฉพาะคนไทยและคนกะเหรี่ยงภาคเหนือตอนบนรู้จักท่านดี ครูบาชัยวงศ์ท่านได้เมตตาเล่าว่า ในอดีตกาลล่วงมาแล้วสมัยองค์พระผู้มีพระภาคเจ้ายังทรงพระชนอยู่ มีพญาผู้ครองเมืองเมืองหนึ่ง มีใจศรัทธาปรารถนาจะถวายผ้ากฐินเป็นทานจึงได้ป่าวประกาศไปทั่วเมืองเพื่อเชิญชวนให้ชาวเมืองได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ ข่าวทราบถึงมหาเศรษฐีสองคนผัวเมียผู้ร่ำรวย มีเงินทองอยู่ถึงแปดสิบแปดโกติ เขาทั้งสองเกิดความศรัทธาปิติยินดี ในกองบุญกฐิน จึงตั้งใจที่จะร่วมถวายทานผ้ากฐิน พอตกกลางคืนสองผัวเมียก็มาคิดว่า ตัวเรานี้มีข้าวของเงินทองมากมาย แต่ไม่มีอันใดเลยที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตน มีแต่ใช้ให้ลูกจ้างข้าทาสบริวารหามาให้ เมื่อทำบุญแล้ว มันจะเกิดอานิสงส์แก่เรามากไหมหนอ เมื่อคิดได้เช่นนั้นผู้เป็นผัวจึงบอกกล่าวกับเมียว่า พรุ่งนี้เช้าเราก็พากันไปเกี่ยวหญ้ามาขายเอาเงินที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงของเราไปทำบุญ มันก็จะได้บุญมาก ผู้เป็นเมียจึงตอบตกลง พอรุ่งเช้าเศรษฐีสองคนผัวเมียก็พากันถือเคียวไปเกี่ยวหญ้าท่ามกลางความร้อนของแสงตะวันยามเช้า พอตกช่วงสายก็ได้หญ้ามาสามมัด จึงเอามาสางเอามาล้างแล้วมอบให้คนรับใช้นำไปขายให้คนเลี้ยงม้าก็ได้เงินมาสามสลึง จึงแบ่งให้คนรับใช้หนึ่งสลึงเศรษฐีสองผัวเมียจึงแบ่งกันคนละหนึ่งสลึง แล้วจึงพากันนำเงินนั้นมาชำระล้างด้วยน้ำอบน้ำหอม ยกขึ้นเหนือหัวแล้วตั้งสัจจะอธิษฐานด้วยความปิติยินดี และสองคนผัวเมียก็ได้พูดคุยกันว่า นี่แหละคือเงินที่ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราโดยแท้ เราจะได้บุญมาก จากนั้นเศรษฐีสองคนผัวเมีย จึงเดินทางไปที่บ้านของพญาเจ้าเมือง พอไปถึงก็เดินเข้าไปในบ้านไปหยุดตรงที่เขาตั้งขันรับบริจาคทานบุญกฐิน ทั้งสองจึงพากันหย่อนเงินลงเสียงดังก๊อกแก๊กแล้วก็เดินออกไป พอพญาเจ้าเมืองเห็นก็เดินเข้ามาดูในขัน เห็นเงินอยู่สองสลึงจึงบันดาลโทสะโมโหเป็นฟืนเป็นไฟแล้วกล่าวว่า ไออีสองคนนี่มันเป็นถึงมหาเศรษฐี มีเข้าของเงินทองแปดสิบแปดโกติแต่มาตานีดูถูกดูแคลนกู กูตั้งกองบุญกฐิน มันก็เอาเงินมาร่วมแค่น้อยนิด พญาเจ้าเมืองจึงหยิบเงินเขวี้ยงทิ้งลงพื้นกระเด็นกระดอนไปตกอยู่ข้างกำแพง ครั้นพอถึงเวลาพญาเจ้าเมืองและบริวารชาวบ้านชาวเมืองจึงพากันแห่ผ้ากฐินเข้าไปสู่อารามเพื่อจะถวายแก่พระพุทธเจ้า ในทันใดนั้นก็เกิดแผ่นดินไหวสนั่นไปทั่ว และได้บังเกิดต้นกัลปพฤกษ์งอกขึ้น ตรงที่เงินสองสลึงตกอยู่ ที่ต้นกัลปพฤกษ์นั้นมีเงินมีทองห้อยอยู่เต็มต้น พญาเจ้าเมืองดีใจว่ากูนี่เป็นผู้มีบุญมากทำบุญกฐินก็ถึงกับแผ่นดินไหว แถมยังมีต้นกัลปพฤกษ์ซึ่งเต็มไปด้วยเงินทองงอกขึ้นมาอีก พญาเจ้าเมืองจึงวิ่งเข้าไป หมายจะหยิบเงินทองที่ห้อยอยู่บนกิ่งกัลปพฤกษ์ แต่ก็เข้าไปไม่ถึงบังเกิดความร้อนวูบวาบขึ้นในตาแทบแตก แม้ชาวบ้านจะพยายามเข้าไป แต่ก็ไม่มีใครเข้าไปถึงต้นกัลปพฤกษ์ได้เลยสักคน มีแต่สองคนผัวเมียมหาเศรษฐีเท่านั้นที่เข้าไปได้ และได้นำต้นกัลปพฤกษ์มาวางบนฝ่ามือได้พอดี เมื่อนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่าเหตุที่แผ่นดินไหวและต้นกัลปพฤกษ์งอกขึ้นนั้น มิใช่เพราะนาบุญของท่านพญาเจ้าเมือง แต่เป็นเพราะอานิสงส์ของสองคนผัวเมียมหาเศรษฐีนั่นเอง คนเราอย่าได้นับประมาทดูถูกดูแคลนคนที่เขาทำบุญน้อยนิดเพราะเขาอาจจะแลกด้วยชีวิตแลกด้วยหยาดเหงื่อถึงจะได้เงินนั้นมาทำบุญ ท่านผู้ฟังลองคิดตามกันดูนะครับ เศรษฐีสองคนผัวเมียไปตัดหญ้ามาขายเพื่อนำเงินมาทำบุญ อาจจะฟังดูเป็นเรื่องเล็กๆง่ายๆแต่ทำไมอานิสงส์ถึงมากมายนัก ก็เพราะว่าอยู่ที่กำลังใจอยู่ที่ความปรารถนาที่บริสุทธิ์จะมีเศรษฐีที่ไหนกันเล่าที่ยอมไปตากแดดตากลมตั้งใจไปตัดหญ้ายืนหลังขดหลังแข็งเพื่อเอาเงินมาทำบุญ ทั้งๆที่เขาก็สามารถควักเงินในกระเป๋ามาทำบุญได้อย่างสบาย ส่วนที่ว่าแลกด้วยชีวิตนั้นก็คือ ก่อนที่สองผัวเมียจะเดินทางเอาเงินมาทำบุญ จิตใจก็จดจ่ออยู่ในบุญกุศลจริงๆ ไม่มีใครที่จะสามารถล่วงรู้อนาคตได้ว่า ขณะที่เศรษฐีสองคนผัวเมียกำลังเดินทางไปตัดหญ้า หรือในขณะกำลังตัดหญ้าเพื่อเอาเงินมาทำบุญนั้น อาจจะมีสัตว์ร้ายอสรพิษมาขบกัด ให้เกิดอาการเจ็บปวด หรือว่าถึงแก่ความตายได้ เพราะฉะนั้น อานิสงส์ของบุญจะมากน้อยเพียงใด มิได้ขึ้นอยู่กับค่าของจำนวนเงินหรือสิ่งของ แต่ขึ้นอยู่กับกำลังใจที่จะทำและความปรารถนาที่ดีครับท่านผู้ฟัง
ก็ขอจบเรื่องราวไว้แต่เพียงเท่านี้ หวังไว้เป็นอย่างยิ่ง ว่าท่านผู้ฟังจะได้รับสาระและความรู้จากเรื่องราวที่บอกเล่าสู่กันฟังครับ หากท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ช่อง Love Thailand จะนำเสนอเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปัน ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามช่อง Love Thailand ไว้เป็นอย่างสูง ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง สวัสดีครับ